คลิปนี้เรากำลังตามหาคนหายนะครับ มาจากจังหวัดนราธิวาส รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในเพจ YouTube และ TikTok Rodee Official กันนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับ โดยปกติแล้วในเพจของผมเนี่ยเราจะเน้นเป็นภาษามลายูสักส่วนใหญ่ แต่วันนี้นะครับเราจะสื่อสารให้กับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในภูมิภาคภาคกลางของประเทศไทยนะครับ เรากำลังตามหาชายผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ 23 ปี เขามีนามว่ามุฮัมมัด ซุกรัน บินดือราแมนะครับ นายมุฮัมมัด ชุกรันนี่บ้านเกิดของเขาอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนะครับ เขาเป็นคนขยันทำมาหากินนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับ ก่อนเดือนรอมฎอนประมาณ 2 เดือน เขาได้ไปทำงานแถวๆ ภาคกลาง ซึ่งล่าสุดเขาทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ทำงานลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถเก็บออมรอมริบเงินจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ คัน PCX อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ ในประมาณวันที่ 17 พฤษภาคม เพื่อนของเขาซึ่งมาจากอำเภอสุไหงโกลก ชื่อเล่นว่าเปาะเดะนั่นเองครับ เขาไปกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็ไปหางานทำเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปอาศัยที่หอพักของมุฮัมมัด ชุกรอนประมาณ 2 คืน ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 19 พอวันที่ 19 เนี่ยนะครับ เปาะเดะเนี่ยเขาได้รับการติดต่อจากเพื่อนของเขาว่ามีงานทำแถวแถวราม 81 แถวแถวรามคำแหง กรุงเทพมหานครนะครับ ปรากฏว่าในค่ำคืนของวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับ เปาะเดะเนี่ยก็จะมาที่ราม 81 เนี่ยนะครับ เพื่อมาพบกับเพื่อนของเขา แล้วก็มุฮัมมัด ชุกรอนเนี่ยก็อาสาไปส่งเขานะครับ เดิมทีนี่มุฮัมมัด ชุกรอนเขาไม่รู้จักเส้นทางในกรุงเทพมหานคร แต่ด้วยที่เปาะเดะเนี่ยเคยอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็อาจจะรู้จักเส้นทางจากฉะเชิงเทราไปยังรามคำแหงได้ดีนะครับ แล้วก็มุฮัมมัด ชุกรอนเนี่ยนะครับก็ขับมอเตอร์ไซค์ PCX จากฉะเชิงเทราไปส่งเปาะเดะแถวราม 81 ในวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ นะครับ มุฮัมมัด ชุกรอนเนี่ยเขาก็เดินทางกลับบ้าน ทั้งที่จริงแล้วทางเปาะเดะเนี่ยก็พยายามที่จะชวนมุฮัมมัด ชุกรอนเนี่ยให้นอนที่ห้องของเขา ที่บ้านพักของเขาซะก่อนสักคืนหนึ่ง แล้วก็วันรุ่งเช้าค่อยกลับไปที่บ้านพักของเขาต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แต่ปรากฏว่ามุฮัมมัด ชุกรอนเขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ นะครับ มุฮัมมัด ชุกรอนกับเปาะเดะเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยโทรศัพท์กันอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เปาะเดะก็ได้โทรไปหามุฮัมมัด ชุกรอนในช่วงเวลาประมาณตี 4 นะฮะ ซึ่งเป็นหัวรุ่งนะฮะ แต่ปรากฏว่า มุฮัมมัดชุกรอนนี่ไม่รับสายนะครับ ไม่รับสายของเปาะเดะเลยนะครับ พอวันต่อมานะครับ เปาะเดะเขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับมุฮัมมัดชุกรอน ซึ่งมุฮัมมัดชุกรอนก็ไม่รับสายแต่อย่างใด จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ทางครอบครัวของมุฮัมมัดชุกรอนก็พยายามที่จะติดต่อสื่อสารไปยังมุฮัมมัดชุกรอน แต่ก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์แต่อย่างใดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา เปาะเดะซึ่งเป็นเพื่อนของมุฮัมมัดชุกรอน ซึ่งเป็นบุคคลที่มุฮัมมัดชุกรอนไปส่งที่ราม 81 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันที่ สน.ลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางครอบครัวของมุฮัมมัดชุกรอนนะฮะ ทางครอบครัวของเขาสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดอุบัติเหตุในระหว่างทางการเดินทางจากราม 81 ไปสู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เขาสันนิษฐานนะครับว่าคนได้นำหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาไป แล้วก็นำมอเตอร์ไซค์ของเขาไป แล้วก็ทิ้งร่างของมุฮัมมัดชุกรอนไว้ข้างทาง แล้วก็อาจจะมีคนไปพบเห็นร่างของมุฮัมมัดชุกรอน แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นร่างเด็กหนุ่มอายุประมาณ 23 ปีนะครับ ซึ่งเป็นคนใต้นะครับ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปสู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่สันนิษฐานว่าเกิดเจอร่างของคนโดยไม่มีหลักฐานใดๆ ก็ลองติดต่อมายังเพจของเราดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ทางครอบครัวของมุฮัมมัดชุกรอนนี่กำลังคิดถึงลูกของเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับ อยากจะขอทุกคนแชร์คลิปนี้เพื่อให้ทราบที่อยู่ ทราบความเป็นอยู่ ทราบชะตากรรมของมุฮัมมัดชุกรอนอย่างแท้จริง ว่าเขามีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชม Baik adik kakok, hujung rancange kito ni deh, kito nok bui adik kakok kito ni dok, lebih-lebih lagi gak adik kakok yang duduk di kawase Kota Bakok ni dok. Ha, kerano kito duk cari satu ore anok mudo deh, namo dio nyo Muhammad Syukron adik kakok, dio ni ore asal di kawase Sungai Padi Naro ni, dio gi duk kijo di Bakok lebih kure 2, 3, 4 bule doh adik kakok. Deh, mako setelah mano dio kijo gapo siap doh ni buleh taruhlah duit sikit sebanyok, sehinggo buleh beli motor PCX satu buoh adik kakok. Tibo-tibonyo adik kakok pado 4/17 baru ni, saing dio ni, namo Pok Dik mari dari kawase Golok ni, gi tupe dio lah semale duo. Tibo sebab nok gi sementaro duk cari kijo gapo ni dok. Tibo-tibo adik kakok, Pok Dik sak ni ni, dio ni dapat hubungi kato, deh, dio ni ado kijo weh, ado tepak nok buleh wak kijo. Mako Muhammad Syukron sak ni ni gi ata lah Pok Dik. Mano ata mano adik kakok? Ata di Ram 81, dari Chachoengsao gi ke Ram 81. Bawak motosikal gi. Sebenarnyo Muhammad Syukron ni dio tok berapo nok kena mano jugok jale dale Bakok ni adik kakok, tetapi dengan kerano Pok Dik saing dio sak ni ni ore biaso duduk Bakok, jadi kena jale lah sikit sebanyok.
Muhammad Syukran pun gi hata pok dek di berek saing dio lah. Berek saing pok dek ni di kawase Ram 81 Bakok adik kakok. Bo hata sapa situ pak ni, pok dek ni พยายาม usaho doh lah, kato, "Hei Rong, tok soh kelik lah." Tapi Syukran saat ni dio kato tak apolah, dio nok kelik dulu. Lepah pado tu lebih kure pukul 10, pukul 11 male tu buleh lagi dok hubung kecek telefon. Tetapi adik kakok, bo sapa je pukul 4 pagi ni tok leh nok hubung. Telefon gi pun tok lekak. Hinggo sapa ke esok ke tu, telefon tok lekak, hinggo sapa ke hari ni adik kakok. Lalu tu kalu sesiapo tertengok napok seore lelaki rupo wajoh ning deh, mako haraplah beritahu kerano pihok keluargo dio ni sangat dok rindu, dok ingat sangatnyo adik kakok deh. Jange lupo lah tu teke share klip video ni supayo buleh berjupo adik Muhammad Syukran dengan secepat bangatnyo. Terimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.